อุ้ยน้องเฮ้ยอันนี้คืออีกแนวหนึ่งเลยอ่ะ อืม ยังมีความแบบลึกลับแฟนตาซีอยู่ โอ้โห คลั่งรัก อุ้ยไก่ ปะดีดาดีดา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบเจอกับบุมบิมนักเขียนนำปากกา Peakfan Writer ในช่วงนักเขียน reaction กันอีกแล้วนะคะและในวันนี้นะคะเพลงที่บุมบิมจะมา reaction ก็คือเพลง Unconditional ของน้องแจฮยอนนั่นเองค่ะ ซึ่งเพลงนี้นะคะน้องแจฮยอนนะคะก็ปล่อยออกมาก่อนที่น้องจะเข้ากรมค่ะและก่อนหน้านี้นะคะน้องแจฮยอนนะคะก็ได้ปล่อยเพลงออกมาก่อนหน้านี้แล้วก็คือ Dandelion and Roses แล้วก็ Smoke นะคะซึ่งก็เป็นสองแนวที่แบบว่าโห ตอน Dandelion and Roses ก็คือเหมือนเป็น ด้านอบอุ่นแล้วก็ด้านเศร้าอย่างนี้ส่วน Smoke ก็มีความลึกลับแฟนตาซี และก็มาถึงเพลงนี้แล้วค่ะทุกคน Unconditional นะคะอยากรู้ค่ะว่า MV ของน้องจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็เนื้อเพลงจะออกมาเป็นยังไงนะคะทุกคนอ่าไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูนะคะทุกคนฝากทุกคนนะคะกด subscribe ช่องของบุมบีมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุมบีมด้วยนะคะเราจะได้มาพบเจอแบบนี้กันบ่อยๆเนาะกดแล้วหรือยังเอ่ยถ้ากดแล้วนะคะไปดูเพลงนี้พร้อมกันเลยค่ะ Unconditional อุ้ยน้อง อุ้ยก็คือลุคผมบลอนด์เลย เฮ้ยอันนี้คืออีกแนวหนึ่งเลยอะ เฮ้ยมีความแบบ หนุ่ม อเมริกา แบบ ชิลๆอ่ะเอ้ยดูดิ เป็นแบบหนุ่มเท่ๆอ่ะทุกคน วัยรุ่นอเมริกาเออแบบ เท่ๆอะไรเงี้ย ชิลๆดูการแต่งตัวดิ อืม เฮ้ยอีกแนวเลยเนาะ มีความแบบอุ้ยสามเพลงที่ปล่อยออกมาไม่เหมือนกันเลยอ่ะ อืม มีฟ้าร้องอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ ยังมีความแบบลึกลับแฟนตาซีอยู่เบาๆ อุ้ยไก่ เฮ้ยแบบชอบตอนนี้มากเลยอะมันมีเหมือนมีความแบบกระซิบอะทุกคน ปะดีดาดีดา โอ้ คลั่งรักอืม โอ้หนุ่มๆมีความแบบสมัยก่อนเบาๆเหมือนกันนะความทะเลทรายความหมวกอะไรอย่างเงี้ยแบบ หมวกคาวบอยอะทุกคนเออ เออมีแบบมีความคลาสสิกอะอืม อืม โอ้ย เออ ชอบท่อนแบบกระซิบมากเลยดูดิ โอ้ย พี่บึกทั้งหลาย ชอบปาดีดาดีด้าเนี่ย คือเป็นหัวใจเลย อือหือแบบความรักร้อนแรงเงี้ยหรอตอนจบ อ่าทุกคนจบไปแล้วผมก่อน เฮ้ยทุกคนเพลงเนี้ยของน้องแจฮยอนอะ คือ พูดถึงอะไรก่อนดีพูดถึง MV ก่อนแล้วกันเนาะ MV อะเขาจะมีความแบบ เปิดมาเหมือนเป็นหนุ่มเมกาเออเป็นหนุ่มแบบยุโรปไปทางนั้นแล้วมีความแบบว่าเออมีแผลตรงจมูกจมูกแบบ ฉันเป็นผู้ชายแบบ กร้าวใจแบบเออชกต่อยวันๆก็ได้อะไรเงี้ยจะมองเป็นอย่างนั้นก็ได้อย่างเงี้ยเป็นคนแสบๆเป็นคนแบบชอบออกไปลุยอย่างงี้เออแล้วก็ เราชอบความที่ ตอนเปิดมาเขาจะเป็น feel อยู่ในเมืองเนาะแต่ว่าพอครึ่งหลังอ่ะ เขาเหมือนออกทะเลทรายอ่ะทุกคนเออมันจะมีแบบโซนแบบขายเลมอนเนาะที่พี่บึ้กไปนั่งขายเลมอนแล้วก็มีแบบ รถที่ว่าเออเต็มไปด้วยดอกไม้ดอกกุหลาบแล้วก็น้องก็นั่งรถไปแล้วก็ ชุดน้องอ่ะมีความแบบหมวกคาวบอยมีความทะเลทรายอย่างเงี้ย เออแล้วก็ เราก็เลยนึกแบบเออนี่มันมันเป็น feel แบบ เหมือนหนังคาวบอยสมัยก่อนอะเออนึกถึงหนังคาวบอยสมัยก่อน แต่เราอาจจะแก่มากก็ได้นะเออเรานึกถึงอะไรแบบนั้นอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความคลาสสิกทั้งที่ตอนแรกอะเขาจะเราอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยเนี่ยคือวัยรุ่นเฮ้ยคือแบบแต่เหมือนเหมือนเป็นแบบวัยรุ่นที่คลาสสิกอะทุกคน ยุคเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยเออทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่แบบวัยรุ่นเมกาที่ ปัจจุบันอะมันมีความคลาสสิกมันมีความย้อนยุคมีความเก๋มีความแบบ มวลรวมของเขาดูคลาสสิกอะทุกคนเออซึ่งชอบนะแล้ว อ่ะมาพูดถึงเนื้อเพลงเนื้อเพลงอะ จะเป็น feel แบบ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเหมือนชื่อเพลงเลยเออ ก็ เนื้อเพลงเหมือนแบบ เฮ้ยผู้หญิงคนนั้นใครอะหุยสวยมากเลยอะอย่างเงี้ย คุณอะทำให้ผม ตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเลยอย่างงี้เออมีความแบบคลั่งรักมีความแบบอื้อหือ แล้วก็มีแบบประโยคที่แบบว่าผมสามารถซื้อดอกกุหลาบให้คุณเป็นล้านดอกได้เลยนะอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะเป็นภาพตอนน้องแจฮยอนแบบว่านั่งบนรถเนาะเออแบบมีดอกกุหลาบเต็มไปหมดอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่ามันมีความคลาสสิกที่โรแมนติก อืมเรารู้สึกว่าน้องอะเล่นกับอะไรที่แบบเป็นดอกไม้เป็นอะไรเงี้ยเยอะแบบตั้งแต่ Dandelion and Roses ละอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่าเฮ้ยมีเสน่ห์แจฮยอนกับดอกไม้อะมีเสน่ห์ แล้วก็มีความลึกลับด้วยเหมือนตอนที่แจฮยอนแบบว่าเออถือไม้เบสบอลแล้วก็ฟ้าร้องฟ้าผ่าอะไรเงี้ยรู้สึกแบบฮะ อะไรอะอย่างเงี้ยมีความแบบ เกิดอะไรขึ้น เออก็เลยแบบรู้สึกว่าเออรู้สึกสนุกในการที่เราจะ ดู MV ของน้องแล้วก็คิดตามแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยเพลงก็คือแบบคลั่งรักคลั่งรักคลั่งรักอย่างเงี้ย MV ก็แบบ เฮ้ยอะไรนะไปยังไงต่อไปยังไงต่อไปยังไงต่ออย่างเงี้ยเออรู้สึกสนุกทุกคนก็รู้สึกว่าเออ MV นี้น่าสนใจมากๆเลยเหมือนกันนะก็เป็นอีกหนึ่ง MV ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยชอบ แล้วก็มันจะมีท่อนหลอนหูท่อนที่กระซิบแล้วก็ท่อนที่ปาดาดีดีดาอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่าเฮ้ย มันมันน่าไปฟังวนอืม ก็ชอบแบบองค์รวมของตัว MV ด้วยแล้วรู้สึกว่ามันมีความคลาสสิกซึ่งเป็นสิ่งที่เราชอบเออก็ถ้าใครนะคะยังไม่ได้ไปดู MV นี้นะบูมบีมนะคะจะแปะพิกัดลิงก์คลิปของน้องนะเอาไว้ทุกคนสามารถตามไปดูกันได้เลยนะดูความหล่อความน่ารักของน้องแจฮยอนแบบเต็มๆแบบที่ไม่มีเสียงเรารบกวนได้นะไปปั่นวิวให้กับน้องด้วยไปคอมเมนต์น่ารักๆให้น้องด้วยนะคะตอนนี้น้องแจฮยอนก็เข้ากรมแล้วค่ะทุกคนคือแบบว่าเฮ้ยลูกลูกเข้ากรมแล้วเหรออย่างเงี้ยคือแบบเราตามตั้งแต่น้องแจฮยอนแบบอือหือ หนุ่มน้อยอ่ะเออแล้วตอนนี้น้องเข้ากรมแล้วจ้าแทยงก็เข้ากรมไปแล้วอย่างเงี้ยรู้สึกแบบอืม NCT หนึ่งสองเจ็ดทยอยกันเข้ากรมเออก็เลยแบบอ้ายเหมือนเหมือนลูกลูกไปเป็นทหารนะตอนนี้รู้สึกแบบนี้ ถึงแม้ว่าน้องแจฮยอนจะเข้ากรมเราก็ปั่นวิวปั่นเพลง ปั่นวิวเพลงของน้องวนไปค่ะทุกคน น้องออกเพลงมาให้เราดูแบบเต็มๆแบบสาม MV เต็มๆเลยนะ ก่อนที่น้องจะเข้ากรมอ่ะ แล้วก็ปล่อยอัลบั้มเดี่ยวด้วยเพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ไปปั่นวิวกันค่ะทุกคน ไปดูความน่ารักของน้องวนไปนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะบุมบิมต้องขอพอเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ใครนะคะที่ชอบการ react เพลงของบุมบิมนะคะ ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุมบิมด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอกันใหม่นะคะ ใครที่อยากให้บุมบิม react เพลงอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะ ถ้าเรารู้จักวงนั้นเราจะมา react ค่ะ ก็สำหรับวันนี้บุมบิมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิป ขอบคุณทุกคนที่กด subscribe ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Lemonade, she got it. Lemonade, she got it. She deserves to be loved and live it out loud. I just, I just want my baby Prada, got another for straight from the store. Fly around the world so she can lay by the shore. That's my baby, that's my sugar. I don't need no honey on the side. That's unconditional. For her to break the law, just take me straight to the court. Buy a billion roses and I still get 'em more. That's my baby, that's my sugar. I don't need no honey on the side. That's unconditional. Baby, I'm just gonna say it. Not even an A-list can turn my head from where it is now. I'm rocking through the stages till we're old and gray. Ain't afraid to say it loud. Lemonade, she got it. Lemonade, she got it. She deserves to be loved and live it out loud. I just, I just want my baby Prada, got another for straight from the store. Fly around the world so she can lay by the shore. That's my baby, that's my sugar. I don't need no honey on the side. That's unconditional.
She fine, she mine, I gotta praise the Lord. This thing we gotta
That's unconditional.
She fine, she mine, I gotta praise the Lord. This thing we gotta
That's unconditional.
Ba dee da da da, ba da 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 ba dee da da da, ba dee da da da, ba da da da.
That's unconditional.